พระครูปัญญาวโรบล เจ้าอาวาสวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ได้เห็นคุณค่าและการใช้ประโยชน์จากกัญชาในการบำบัดและรักษาโรค จึงจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนอคิลานังเภสัชภิรมย์เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากกัญชาทางการแพทย์และช่วยเหลือชุมชน เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนวิสาหกิจชุมชนอคิลานังเภสัชภิรมย์มีสมาชิก 7 คน ซึ่งเป็นเครือข่ายวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ที่เดิมมีการรวมตัวกันเพื่อทำโครงการสาธารณประโยชน์ด้านต่างๆ และต่อมาได้ร่วมดำเนินการใช้ประโยชน์จากกัญชาอย่างครบวงจร ตั้งแต่การปลูก สกัด และแปรรูป จนถึงแจกจ่ายยากัญชาสูตรพื้นบ้านที่คลินิกกัญชาทางการแพทย์ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ตั้งแต่ปี 2564 เกิดเป็นเครือข่ายชุมชนของกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์จากกัญชา เรียกว่าภูพร้าวโมเดล สำหรับการปลูกกัญชานั้นได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยปลูกกัญชาพันธุ์หางกระรอกสกลนคร และได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องในพื้นที่ของโรงพยาบาล เป็นโรงเรือนในระบบปิด ซึ่งปัจจุบันได้รับการอนุญาตให้ดัดแปลงโรงเรือนให้เหมาะสมกับการปลูกกัญชามีระยะเก็บเกี่ยว 6 เดือน เมื่อถึงเวลาจะทำการเก็บเกี่ยว ดอกและช่อ ส่วนที่ยังผิดกฎหมายส่งไปยังสาธารณสุข และใช้ประโยชน์จากใบ ราก และลำต้น ในการสกัดและแปรรูปที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว เพื่อสกัดและแปรรูปเป็นน้ำมันกัญชา ยารักษาโรค เพื่อแจกจ่ายยาที่มีส่วนผสมของกัญชา กัญชง ในคลินิกกัญชาทางการแพทย์ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว โดยสำนักหมอพื้นบ้าน ที่มีเจ้าอาวาสวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว วิสาหกิจชุมชนอคิลานังเภสัชภิรมย์และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช่องเม็ก โดยมีเจ้าอาวาสวัดที่เป็นพระอาจารย์หมอพื้นบ้านทำการจ่ายยาตามตำรายาหมอพื้นบ้าน ที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก รวมถึงแจกจ่ายเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของกัญชา ที่มีการคิดค้นสูตรจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และคณะแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ให้ทดลองใช้ให้บริการทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่มีบัตรประจำตัว เพื่อประโยชน์ในการลงทะเบียนและเก็บประวัติการรักษาอย่างเป็นระบบโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ทั้งนี้สามารถสมทบบริจาคได้ตามศรัทธา
มารับยารักษาโรคมะเร็งให้คุณแม่ค่ะ ก็รับมาตั้งแต่ปลายปี 62 จากที่เราตรวจ แล้วเจอก้อนมะเร็ง 3 ประมาณขนาด 2 เซนค่ะ ตอนนี้ก็ใช้มา 2 ปีกว่า ก้อนมันยุบลงจากที่เราคลำเจอเองนะคะ ไม่ได้ไปตรวจอีก ก็ยุบลงเหลือขนาดประมาณ 1 เซนค่ะน้องแนะนำมาแล้วเราก็หาข้อมูลจากใน อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้แล้วก็เห็นว่ามีการทดลองที่ทำงานเป็นงานวิจัยร่วมกับทางการแพทย์นะคะ ทางหมอ
ให้เป็นก่อนอาหารแล้วก่อนนอน
ก็เลยมั่นใจ ว่าน่าจะช่วยได้
คลินิกกัญชาทางการแพทย์ นอกจากจะเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้ว ยังเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ต้องการทางเลือกทางการแพทย์ เพื่อบรรเทาอาการของโรคต่างๆอีกด้วย
คนที่มาใช้บริการก็จะเป็นคนจากโดยทั่วไป น่าจะทั่วประเทศใช่เพราะมันมีการส่งเพราะวัดมันสื่อสารถึงไหนงานที่ทำมันก็สื่อสารถึงนั่น ในกลุ่มคนที่เขาสนใจแล้ววัดก็ไม่ใช่โฆษณาว่าเราจะมีคลินิกกัญชานะมันก็ไม่ได้โฆษณาอย่างนั้น เพียงแต่ว่าใครมาเที่ยวแล้วเขามีความสนใจเขาจะมาหาถ้าเกิดหาไม่เจอก็ไม่เห็นก็อด โรคที่รักษายากไงพวกมะเร็งคราวนี้กลุ่มมะเร็งเนี่ยก็คือบ้านหนึ่งเขาจะมีอยู่ สมมุติว่าบ้านนี้มี5คนเนี่ยพอแม่เขาเป็นมะเร็งแล้วรักษาดีขึ้นเห็นไหมลูกสาว ก็ใช้ด้วยคราวนี้บ้านนั้นบางทีเขาใช้ทั้งบ้านเลย เคยดูแลบ้านหนึ่งคือแบบ9คนส่งยาทีคือ9คนก็รู้สึกดีที่ได้ทำ ก็ถือว่า เกิดมาครั้งหนึ่งก็เต็มที่เลยนะ ถือว่าสละ มันไม่ได้เอาอะไร
ภายหลังที่กัญชากัญชงจะถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว 120 วัน มีผลในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 วิสาหกิจชุมชนอคิลานังเภสัชภิรมย์จะมีการขอขึ้นทะเบียนอย.สำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงเพื่อใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกและขยายโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงการใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงอย่างกว้างขวางต่อไป ภูพร้าวโมเดลจึงเป็นตัวอย่างของเครือข่ายชุมชนที่เข้มแข็งที่เห็นประโยชน์ในการใช้กัญชากัญชงที่ร่วมมือกันทุกภาคส่วนทำให้มีการใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงอย่างเป็นระบบและมีขั้นตอนช่วยสร้างความมั่นคงทางสุขภาพและรายได้ในชุมชนจากกัญชาในรูปแบบสมุนไพรที่มีคุณค่าทางการแพทย์และเศรษฐกิจได้ต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพชนาการเล็กกระจ่าง NBT TV อีสานรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี